สวัสดีวันเสาร์ค่ะ เสาร์ที่ 16 นะคะ วันหวยออก เพิ่งมาถึงนะ เดี๋ยวตีดูดแอร์อยู่นะคะ ให้ดูวันนี้เหลือง เขียวเหลืองเหลือง ผมตียาวแล้ว ให้ดูชั่วคราว เดี๋ยวเข้ารายการแล้ว เวลาเลี้ยงแมวเนี่ยนะ จะต้องบีบจมูกเพราะอะไรนะ คัน หน้าอูฟูอุมฟู พัดพาหยดน้ำตาอย่าไม่ถึงใคร โอเคนะ บ๊ายบาย